คลิปนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการดองกุ่มหรือแถวภาคอีสานบางจังหวัดก็เรียกก่ามนะคะ ดองกุ่มสูตรทำกินทำขายไม่ขมนะคะ ทำง่ายๆนะคะสำหรับบางคนอาจจะเคยกินแต่ว่าอาจจะดองไม่เป็นนะคะ ลูกสะใภ้พี่ไม้จะพาดองกุ่มนะคะ วันนี้เอาไปทำกินทำขายได้เลยค่ะ ซากุระเมืองพิมายกำลังออกดอก กินได้ทั้งยอดทั้งใบ กินได้ทั้งยอดทั้งใบ เราจะนำผักกุ่มมาแช่น้ำในภาชนะที่สะอาดนะคะ จะเป็นหม้อก็ได้ หรือว่าจะเป็นถังก็ได้ ถ้าเกิดใช้จำนวนเยอะอาจจะต้องเป็นถังสีแบบนี้นะคะ ผักก่ามบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเอามาแช่ทิ้งไว้ตากแดดเด้อ แช่ในน้ำประปาน้ำเปล่าเราเนี่ยนะคะ เราก็จะเปิดน้ำประปาใส่ให้ท่วมนะคะ ใส่ให้ท่วมยอดผักใบผักนะคะ รับรองสูตรนี้ไม่ขมอร่อยแน่นอนนะคะ ไปดูหลายๆคลิปที่บางคนเขาสอนดองกุ่มแล้วมันไม่อร่อยนะคะ บางทีไปซื้อกินในตลาดมันก็ไม่อร่อยนะคะ อันนี้คือสูตรคุณย่านะคะ บอกมาเนาะ เราก็จะมาดองให้ดูเพราะว่าสูตรนี้มันอร่อยทำกินทำขายได้นะคะ ปกติแล้วนะคะ ผักกุ่มมันจะมีรสขมรสเฟือนนะคะ ถ้าเกิดเราไปดองเลยนะคะ เห็นบางคนเขาสอนทำคลิปนะคะ คือเอาผักลงในกระปุก แล้วก็เอาน้ำซาวข้าวลง เอาเกลือลง แบบนั้นคงจะไม่อร่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีรสชาติของมันเนาะ เราจะต้องเอามาแช่ทิ้งไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำเปล่านะคะ ตากแดด จากนั้นเราก็ใช้ฝาปิดนะคะ ทิ้งไว้2 วันเต็มๆนะคะ เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ เราแช่ตอนเช้าตอนเช้าพรุ่งนี้เราก็มาเปลี่ยนน้ำนะคะ เราจะหาฝามาปิดนะคะ เพราะว่าเราแช่ตากแดดเนาะ หาฝามาปิดแล้วก็เอาอะไรหนักๆมาทับไว้แบบนี้นะคะ ตากแดดเนาะ อันนี้คือต้นผักกุ่มนะคะ แต่ว่าเราลืมถ่ายตอนที่ยังไม่สอยนะคะ เราถ่ายตอนสอยแล้วมันก็เลยไม่มีดอกอยู่บนต้นนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะคะ พอเราแช่ครบ2 วันแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดดูนะคะ สีของผักกุ่มนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ลืมบอกไปนะคะสำหรับการเปลี่ยนน้ำวันแรกนะคะ ควรจะพลิกข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ ด้วยนะคะ สีมันจะได้เหลืองเสมอกันนะคะ พลิกให้ข้างบนลงไปข้างล่าง แล้วก็เอาข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะสำหรับเปลี่ยนน้ำวันแรกนะคะ มันก็จะขึ้นฟองแบบนี้นะคะ ทุกคน จะเหลือง สวยนะคะ รสชาติก็จะจืดแล้วนะคะ ไม่มีรสขม ไม่มีรสเฟื่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเทน้ำที่เราแช่นะคะ ออกให้หมดแล้วก็มาล้างน้ำเปล่าอีก2น้ำนะคะ ขั้นตอนนี้คือความอร่อยนะคะ คือทำให้ รสชาติของมันจืด แล้วก็ไม่มีรสขม ไม่มีรส เฟื่อน ของผักนะคะ อันนี้คือเราดองขายหลายรอบแล้วนะคะ รอบนี้ก็จะทำน้อยนิดนึงนะคะ พอเราล้างเสร็จนะคะ เราก็จะเอาผักของเรานะคะ มาใส่ในหม้อเนาะ ใส่ในภาชนะที่มัน พอดีกับผักนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ ดองนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ แต่ไม่แนะนำให้เป็นเกลือไอโอดีนนะคะ ให้เป็นเกลือธรรมดาเนาะ มันจะอร่อยกว่านะคะ ใส่เกลือลงไปกะ ให้พอดีกับผักที่เราดองว่ามากหรือน้อยนะคะ ถ้าเกิดใครทำกินทั้งปีอาจจะใส่เค็ม แล้วก็ยังไม่ต้องใส่น้ำข้าวนะคะ สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่แถวนี้จะชอบกินผักกุ่มดองมากนะคะ ยังไม่ต้องใส่น้ำข้าว แต่ถ้าเกิดจะทำขายเลยกินเลยก็ใส่น้ำข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวที่เราทิ้งไว้ให้ใสนะคะ รสชาติจะดีกว่านะคะ ถ้าเกิดใครน้ำซาวข้าวไม่พอก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้นะคะ ให้มันท่วมผัก ผักจะได้ไม่แดงนะคะ ไม่งั้นผักจะเป็นสีแดงๆ ถ้าเกิด มันไม่ท่วมนะคะ เราก็เอามือแตะดูน้ำนะคะ มาแตะที่ลิ้น ดูนะคะ ว่ามันพอดีไหมนะคะ ถ้าเกิดมันไม่พอดีก็เพิ่มเกลือเข้าไปอีกนะคะ สำหรับใครจะกินนานๆก็ทำเค็มเอาไว้นะคะ แล้วไม่ต้องใส่น้ำซาวข้าว ใส่น้ำเปล่านะคะ แต่ถ้าเกิดจะทำกินเลยก็ใส่น้ำซาวข้าวสำหรับแม่ค้านะคะ คือใส่น้ำซาวข้าวเสร็จเขาก็บรรจุถุงเลยนะคะ เอาไปขายเลยนะคะ ถ้าเกิด เราจะทำกินเองนะคะ เราก็จะทิ้งไว้1วันนะคะ สำหรับสูตรอื่นจังหวัดอื่นชอบกินเปรี้ยวๆก็สามารถใส่ข้าวเหนียวลงไปได้นะคะ แต่ต้องแบ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียไวเนาะใส่ข้าวเหนียวลงไปมันก็จะทำให้เปรี้ยวนะคะ บางที่ก็จะใส่ผงชูรสด้วยนะคะ แต่อันนี้สูตรพี่ไมค์คือไม่ใส่ผงชูรสใส่แต่น้ำซาวข้าวกับเกลืออย่างเดียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะวิธีดองกุ่มค่ะ อร่อยที่สุดในโลก สูตรก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนเอาไปลองทำกินทำขายดู โบราณว่ารู้อะไรไม่สู้รู้วิชานะคะ รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามช่องฝากกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ